สำหรับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI นั้นเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่อเมริกาหมายมั่นปั้นมือมาก ว่าจะต้องเป็นผู้นำแต่หนึ่งเดียวในโลกนี้ มันเห็นว่า AI นั้นปัญญาประดิษฐ์คืออนาคตของโลก ใครคุม AI ได้เท่าคุมโลกได้ บริษัทสตาร์ทอัพเล็กๆ ของจีนเขาได้เปิดโมเดลชื่อ DeepSeek ด้วยเหตุนี้ เขาถึงทำให้โลกตื่นตะลึงตกตะลึงช็อกไปหมด ช็อกที่ออกมาแล้วทำได้ดีกว่าของอเมริกาผลิตที่ช็อกมากที่สุดคือใช้เงินแค่ 190 ล้านบาทเอง เรื่องนี้เนี่ยผมเป็นคนเปิดคนแรกในประเทศไทย ในรายการสนธิเล่าเรื่อง ผมพูดเรื่องที่เขย่าขวัญประเทศอย่างอเมริกา และนักลงทุนตลอดจนบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ๆ ในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็น Google ไม่ว่าจะเป็น Meta ซึ่งเป็นเจ้าของ Facebook ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT ไม่ว่าจะเป็น Apple ซึ่งกำลังพัฒนาอยู่นั่นคือนักวิจัยจีนบริษัทเล็กๆ ชื่อบริษัท DeepSeek เริ่มโดยคนจีนหนุ่มๆ อายุ 40 ปีเอง ท่าทางจะเป็นเนิร์ดนะฮะ ออก AI อันหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า DeepSeek สั่นสะเทือนวงการยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีในซิลิคอนแวลลีย์พิสูจน์ว่ามาตรการปิดล้อมกีดกันของอเมริกาไม่ได้ผลเลยแม้แต่น้อยสำหรับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI นั้นเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่อเมริกาหมายมั่นปั้นมือมาก ว่าจะต้องเป็นผู้นำแต่หนึ่งเดียวในโลกนี้ อเมริกาเลยทำทุกวิถีทางเพื่อสกัดกั้นความก้าวหน้าของจีน วันจันทร์ที่ 20 มกราคม ซึ่งเป็นวันเดียวที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สาบานตัวเข้ารับตำแหน่งบริษัทสตาร์ทอัพเล็กๆ ของจีนที่ตั้งอยู่ที่เมืองหางโจว ชื่อหางโจว DeepSeek Artificial Intelligence เขาได้เปิดโมเดลปัญญาประดิษฐ์ชื่อ DeepSeek R1 เปิดออกมาปังปั๊บท่านผู้ชมครับ สั่นสะเทือนถึงขนาดว่าหุ้นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของบริษัท Nvidia คือบริษัทผลิต AI ชิปที่ถูกอเมริกาห้ามไม่ให้ส่งชิป Nvidia 100 ให้กับประเทศจีน ทีมสร้างสรรค์นักวิจัยของ Meta หรือว่า Facebook ยอมรับว่า DeepSeek ทำให้พวก Meta หรือ Facebook ตื่นตระหนกว่าปัญญาประดิษฐ์ของจีนมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว บรรดาบริษัทสหรัฐที่ในซิลิคอนแวลลีย์ทุ่มงบประมาณมหาศาล หลายร้อยล้านเหรียญสหรัฐ หรือบางแห่งหลายพันล้านเหรียญสหรัฐ DeepSeek เป็นบริษัทสตาร์ทอัพเพิ่งก่อตั้งมาได้ไม่ถึง 2 ปี ผู้ก่อตั้งนะคือเนิร์ดชื่อเหลียงเหวินเฟิง เปิดตัว DeepSeek V3 สร้างความฮือฮาให้กับวงการ AI Artificial หรือว่าวงการปัญญาประดิษฐ์ทั่วโลก เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายการพัฒนาที่ต่ำมาก ๆ คือแค่ 5%ของค่าใช้จ่าย ที่บริษัทในต่างประเทศใช้กัน มีประสิทธิภาพในระดับเดียวกับ AI รุ่นที่ล้ำหน้าที่สุดของอเมริกา ประสิทธิภาพเหมือนกัน ในการทดสอบประสิทธิภาพโดยรวมในด้านต่างๆ พบว่า DeepSeek ทำคะแนนได้ในอันดับที่ 3 รองจาก Gemini ของ Google และ ChatGPT ของ OpenAI แต่ท่านผู้ชมรู้ว่าในหลาย ๆ ด้าน DeepSeek ทำได้ดีกว่า ChatGPT Gemini ของ Google Llama ของ Meta Facebook และ Claude ของบริษัท Anthropic Startup อเมริกาสุดด้วยซ้ำโดย DeepSeek ก้าวล้ำเหนือกว่าโมเดล AI ขนาดใหญ่ของยักษ์ใหญ่ IT ในอเมริกา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการให้เหตุผลและการคำนวณอีกด้วย ที่สำคัญคือต้นทุนของ AI จีนตัวนี้ต่ำกว่าบรรดาบริษัทในสหรัฐอย่างมาก ประการถัดมาท่านผู้ชมครับ ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา อเมริกาพยายามกีดกั้นจีน ห้ามส่งออกไมโครชิปประสิทธิภาพสูงไปให้จีน ยังกดดันให้ประเทศที่ 3 ที่ใช้เทคโนโลยีของอเมริการ่วมคว่ำบาตรจีนด้วย ออกกฎห้าม NVIDIA ขายชิประดับก้าวหน้าที่สุด 2 ตัวให้จีน ก็คือรุ่น A100 และรุ่น H100 ห้ามขายให้จีน DeepSeek หันไปใช้หน่วยประมวลผลกราฟิก GPU รุ่น H800 ที่ NVIDIA ปรับแต่งลดประสิทธิภาพสำหรับตลาดจีน สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นเมื่อ DeepSeek สามารถใช้ไมโครชิปที่ประสิทธิภาพน้อยกว่าหลอยถ้วยมาก กว่าที่บริษัท AI ในอเมริกาใช้ แต่ดันสร้างผลลัพธ์ที่ไม่น้อยหน้ายักษ์ใหญ่ของอเมริกาที่ใช้ชิปประสิทธิภาพสูง และมีหนำซ้ำ DeepSeek ยังตบหน้าบริษัท AI ในอเมริกาด้วยการเปิดให้ใช้ฟรีเขาเรียกว่า Open Source ทุกวันนี้เนี่ยคนที่ใช้ GPT Chat ต้องจ่ายปีละ 1,000 บาทเป็นค่าใช้จ่ายในการใช้บริการเขา แต่ DeepSeek ไม่เสียเลยแม้แต่บาทเดียว การเปิดตัวของ DeepSeek อย่างกระทันหัน DeepSeek R1 เป็นเหตุผลที่ทำพนักงาน Meta Facebook ตื่นตระหนกอย่างรุนแรง เพราะ Meta พัฒนาโมเดล AI ชื่อ Llama โดยใช้ GPU H100 ระดับสูง มีพลังการประมวลผลสูงกว่าที่ DeepSeek V3 ถึง 15 เท่าตัว แต่ประสิทธิภาพสุดท้ายกลับไม่ได้เหนือไปกว่ากันมากมายเขาบอกอย่างนี้ครับ ซึ่งน่าคิดมากผมจะแปลฟัง ผู้บริหาร Meta กำลังวิตกกังวลอย่างมาก กับต้นทุนการพัฒนาโมเดลของ GAI คือ Generative AI ที่สูงมหาศาล แต่พวกเขาจะตอบคำถามได้อย่างไร ในเมื่อผู้นำทุกคนในองค์กรที่พัฒนา GAI ในสหรัฐ ได้ผลตอบแทนมากกว่าต้นทุนการพัฒนาของ DeepSeek V3 ซะอีก ก็คือว่าเงินเดือนของคนที่อยู่ต่างประเทศ ของแพลตฟอร์มต่างประเทศที่พัฒนา AI นั้น เงินเดือนผู้บริหารหนึ่งคนนะฮะ แม่งยังมากกว่าค่าใช้จ่ายของบริษัท DeepSeek ซึ่งผลิตสินค้าออกมา และผู้บริหารในพวกนี้มีกี่คน เงินเดือนพวกนี้สูงมาก ถ้าอยากดูรายการนี้ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับ เมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม นิตยสาร Fortune ของอเมริกาถึงกับบอกว่า อเมริกาเพิ่งจะประกาศว่าจะลงทุนหลายแสนล้านดอลลาร์ เพื่อปกป้องความเป็นผู้นำในทางด้านปัญญาประดิษฐ์ แต่ว่าบริษัทสตาร์ทของจีน ที่มีงบประมาณต่ำอย่างเหลือเชื่อ ได้ทำให้อเมริกาฝันสลายไปเรียบร้อยละคือนิสัยชอบเอาเงินฟาดหัวคน พวกนี้จะมีบริษัทเงินทุนต่างๆ หรือบริษัทที่ปั่นหุ้น แล้วก็เป็นประเภทเขาเรียกว่ากีดกันเขาเรียกว่า proprietary นวัตกรรมส่วนบุคคลเหมือนกับ Apple มี iOS ถ้าคนอื่นมาใช้ iOS ต้องจ่ายเงิน ฉันใดฉะนั้น แต่จีนหมอนี่ประกาศออกมาเลยว่า DeepSeek คือ Open Source เฮ้ยเข้ามาเลยเข้ามาเลย อยากใช้ใช้ไป แล้วเขาก็เอาข้อดีข้อเสียที่คนเอามาร่วมใช้ เอามาพัฒนา DeepSeek ต่อ เขาไม่มีความลับ เขาไม่หวง เพราะการไม่หวงนี่แหละคือการสร้างเครือข่ายที่เขาจะนึกไม่ถึงว่าในที่สุดแล้วเนี่ยความไม่หวงของเขาเนี่ยจะทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเก่าเยอะ องค์ประกอบของการพัฒนา AI เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังมีอยู่ 3 ข้อ 1. Algorithm Algorithm คือวิธีการประมวลผล ทุกวันนี้ท่านผู้ชมครับ เพจต่างๆ บริษัทต่างๆเนี่ยขายของไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada พวกนี้มันจะมีอัลกอริทึมคือวิธีการประมวลผลว่าเฮ้ยสินค้าอันนี้ขายดี เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเปิดเพจมาเอาสินค้าที่ขายดีขึ้นก่อน เหมือนกับอัลกอริทึมของ Facebook หรือของ YouTube เช่นกัน เฮ้ยรายการนี้ดีคนเข้ามาดูได้ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็หาไอ้นี่ง่าย หรืออะไรก็ตามหมั่นไส้ก็ตาม บอกว่าเฮ้ยรายการคุยทุกเรื่องสนธินะคนดูเยอะมาก แต่แม่งไม่ยอมจ่ายค่า boost โดยอ้างว่าการ boost จะทำให้ยอดคนดูสูง ซึ่งเรายอดคนดูเราสูงอยู่แล้วในอดีต มันก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยไม่ยอมจ่ายเงิน ก็ลดการมองเห็นลงไป ขนาดลดการมองเห็นลงไปก็ยังอยู่ในระดับ 500,000 ถึง 700,000 คน เพราะว่าของเราเนี่ยเป็นออร์แกนิกหมด คนที่ทำงานที่นี่ก็เป็นคนออร์แกนิกเช่นกันนะฮะ ข้อแรกอัลกอริทึมก็คือว่าวิธีการประมวลผล ข้อที่ 2 คือข้อมูลที่ใช้ในการประมวลผล และข้อที่ 3 คือพลัง การประมวลผลนั่นคือประสิทธิภาพของไมโครชิป คือบริษัทตะวันตกเชื่อมาตลอดว่าพลังของการประมวลผลเกิดจากประสิทธิภาพของไมโครชิป เปรียบเสมือนเซลล์ประสาทในสมองมนุษย์ ยิ่งพลังการประมวลผลมีมากเท่าไหร่ ก็จะควรทำให้ฉลาดมากขึ้น เปรียบเทียบเหมือนคนหัวสมองดีฉลาดย่อมจะเรียนรู้ได้เร็วกว่าคนที่หัวทึบ เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับ อเมริกาเนี่ยมันชอบขี่ช้างจับตั๊กแตนทำไมอเมริกาทำอย่างนี้ได้ เพราะมันมีนักเก็งกำไรจาก Wall Street ลงทุนในบริษัทพวกของอเมริกาพวกนี้ ซื้อหุ้นเอาไว้ เอาเงินกทุนก้อนใหม่ๆมา ไอ้นี่เอาเงินทุนเนี่ยไป แล้วก็ไปลงทุนด้านพลังการประมวลผล เพราะต้องการแย่งชิงพลังการประมวลผลชั้นเทพ ศูนย์ข้อมูลซูเปอร์คอมพิวเตอร์ XAI ของนายอีลอน มัสก์ใช้ชิปชั้นยอดของ NVIDIA คือ GPU NVIDIA H100 ท่านผู้ชมรู้ว่าใช้เท่าไหร่ 100,000 ตัวทำให้เป็นคลัสเตอร์เพื่อฝึก AI ที่ทรงพลังที่สุดแห่งหนึ่งในโลกปัจจุบัน ส่วน ChatGPT นายแซมอัลมันผู้ก่อตั้ง OpenAI เขาบอกจะลงทุน 100,000 ล้านดอลลาร์ท่านผู้ชม 3 ล้านล้านบาท เพื่อสร้างศูนย์ข้อมูล 10 แห่งในเท็กซัส จะใช้จ่ายอีก 5 แสนล้านดอลลาร์ในอีก 4 ปีข้างหน้า เพื่อสร้างคลัสเตอร์ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ 20 แห่งทั่วอเมริกา นี่ภาพนี้สะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดบริษัทเทคโนโลยีอเมริกาที่เชื่อว่าใครก็ตามมีไมโครชิปที่ทรงประสิทธิภาพมากกว่า ก็จะชนะอย่างแน่นอน แต่ว่าการแข่งขันเรื่องไมโครชิปนั้นมีต้นทุนสูงมาก มีหนำซ้ำยังต้องใช้ไฟฟ้าในปริมาณมหาศาล สูงจนบริษัทเช่น Google Amazon พยายามเสนอขออนุญาตในการพัฒนาและตั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็กของตัวเองขึ้นมา เพื่อหล่อเลี้ยงไฟฟ้าให้กับศูนย์ข้อมูลและศูนย์ประมวลผล AI ตัวเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพารัฐบาลท่านผู้ชมครับเอาละเรามาดูกัน เมื่อจีนเผชิญกับการกีดกันไม่ให้เข้าถึงไมโครชิป ให้จีนเข้าได้เฉพาะระดับต่ำหลอยถ้วยของชิป NVIDIA รุ่น A800 บริษัทจีนไม่ได้เดินตามกระแส แต่เขาไปพัฒนาองค์ประกอบหลัก 2 องค์ประกอบ คือพัฒนาอัลกอริทึมวิธีการประมวลผล และการสรรหาข้อมูลซึ่งนำมาใช้ในการประมวลผล ซึ่งได้เปิดหนทางใหม่ในการพัฒนา AI ด้วยต้นทุนที่ต่ำมาก AI คือปัญญาประดิษฐ์ต้องมีการฝึก เอาข้อมูลเข้าไปให้ ต้องใช้พลังงานเยอะ ต้นทุนการฝึก AI DeepSeek อยู่ที่แค่ 5.57 ล้านเหรียญ คิดเป็นแค่ 1% ของ GP4 ซึ่งทำให้ AI พัฒนาด้วยเหตุนี้ เขาถึงทำให้โลกตื่นตะลึงตกตะลึงช็อกไปหมด ช็อกที่ออกมาแล้วทำได้ดี ที่ช็อกมากที่สุดคือใช้เงินแค่ 190 ล้านบาทเอง เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังนะฮะ นายอัลแมน GPT บอกจะลงทุนทั้งหมด6แสนล้านเหรียญสหรัฐในอนาคตข้างหน้า6แสนล้านเหรียญสหรัฐมันเท่าไหร่แล้วท่านผู้ชมเอ้ย18ล้านล้านบาท แล้วเงินพวกนี้มาจากไหนอ่ะก็จากไอ้พวก Wall Street ทั้งหลายเนี่ยที่แม่งปั่นกันปั่นกระแสกัน เพราะว่ามันเห็นว่า AI นั้นปัญญาประดิษฐ์คืออนาคตของโลก ใครคุม AI ได้ก็คุมโลกได้ ก็หมายความว่าถ้าใครยิ่งใหญ่ในระบบปัญญาประดิษฐ์ได้ คนทั่วโลกต้องจ่ายค่าตงให้มัน แต่ว่า DeepSeek ไม่คิดกันเลย ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับ เมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม